โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่เกม AQ เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแอดเก้าจะมาทำเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของ Drakon Saga นะครับ astraviapast นั่นเองนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าเนื้อเรื่องมันมีอะไรเพิ่มเติมมามี quest อะไรทำบ้างนะครับ
Whoa, dancing till the
มาดู quest กันเลยดีกว่านะครับ กำหนด quest ไว้นะครับ quest แรกนะครับ ให้ไปคุยกับพระราชาแล้วก็ องครักษ์นะครับองครักษ์ของเขานะครับโอเคก็ประมาณนี้อ่ะกด แล้วก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับมันให้เรา ตี monster นะครับ เดินมาตามนี้เลยนะไปทางขวา จากนั้นนะครับเราก็เดินมาทางขวาอีกทีหนึ่งนะครับในสำหรับ quest นี้นะครับมันให้เราตีตัวAstavia Soldier นะครับตัวนี้นะครับก็ส่ง quest ต่อไป quest นี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็กด หลังจากที่เรากดจุดสีฟ้าเพื่อดับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดส่ง quest ต่อไปนะครับให้เราตีเหมือนเดิมใน quest นี้นะครับมันให้เราตีตัวผู้ชายนะครับโอเคครับเมื่อตีครบแล้วก็ส่ง quest นะครับจากนั้นนะ quest นี้มันให้เราตีตัว Astravian Soldier นะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับของ quest นี้ให้เราเดินมาทางขวานะแล้วก็มาส่ง quest ตรงนี้เลย โอเคแล้วก็กดไปที่ quest นะครับ รับ quest แรกมานะครับมันให้เราไปจัดการตัวเลกูลัสนะครับตีตัวนี้นะครับเมื่อตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่ง quest ตามปกติ ต่อไปตัวนี้คือตีตัวก็คือตามชื่อเลยนะครับไททาเนียนะตัวนี้เมื่อตีครบแล้วนะครับก็ส่ง quest นะครับในส่วนของ quest นี้ไป อันนี้เป็นบอสนะครับคือตัวผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะ โอเคครับเมื่อตีครบแล้วก็ส่ง quest ตามปกติครับผม โอเคครับแล้วก็มี quest สุดท้ายนะครับเป็น quest ที่ไปที่เตียงนะครับแค่นั้นเลยนะครับ ในส่วน quest นี้ครับก็รับ quest มานะครับเราก็ตีตัวนี้เลยนะครับเป็นจำนวนทั้งหมด4ตัวนะครับผมส่ง quest เองนะอันนี้ โอเคครับก็จบแล้วนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องให้ดูก่อนว่า มีของอะไรบ้างนะครับก็มีอันนี้ส่วนอาวุธมือนะครับหมัดนั่นเองนะอันนี้เป็น ชุดนะครับ สวยเลยทีเดียวเชียว ถ้าในอันนี้นะครับก็ชอบสองสูทขาวนะครับเพราะว่า ดูสิใส่แล้วดูดีขึ้นมาเนาะ ซึ่งนั่นก็ชอบนะครับสวยกว่าสูทอันเดิมอีกนะครับผมโอเคก็ ไม่พลาดแน่นอนกับการทำชุดสูทอันนี้นะครับก็ใครชอบก็มา ทำกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ก้าวด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ